ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยเนาะก็สำหรับวันนี้เนาะผมจะออกไปรับปลานะครับ ที่บขสนะครับผมวันนี้จะมี 2 กล่องนะครับ กล่องหนึ่งเป็นปลาซื้อกล่องหนึ่งเป็นปลาประมูลนะครับสำหรับปลาซื้อเนี่ยผมได้มาจากฟาร์ม TKM ค่อยฟาร์มนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปตรงนี้นะครับ ใครสนใจก็สามารถไปติดตามเพจแล้วก็ทักไปคุยกับแอดมินได้นะครับแอดมินของฟาร์มนี้คุยดีนะครับ ผมคุยอยู่ประมาณ 4-5 วันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าปลาวันนี้เราจะได้อะไรบ้างนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยว เรามา unbox กันเลยนะ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็น โชว่านะครับจากฟาร์มอุเอโนะตัวนี้เป็น ปลาที่ผม ซื้อนะครับจากฟาร์ม TKM ค่อยฟาร์ม เนาะก็ตอนที่ซื้อเนี่ยทางแอดมินฟาร์มเขาก็ส่ง รูป ปลาจากใบ cer นะครับมาให้ผมเลือกเนาะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ แล้วทีนี้ ผมจะติดใจอยู่2ตัว ตัวหนึ่งก็คือตัวนี้อีกตัวหนึ่งจะเป็น ตัว ที่ pattern ค่อนข้างสวยนะครับ ตอนแรกผมตั้งใจว่าจะเอาตัวนั้น แต่พอมองเทียบกับตัวนี้แล้วเนี่ย จะเห็นว่าตัวนี้ body ดีกว่าแต่ pattern ไม่สู้ตัวนั้นนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปตัวนั้นให้ดูนะว่าเป็นตัวไหนก็จะเป็นตัวนี้นะที่ผมบอกว่า pattern สวยนะครับแต่ว่าจะติดอยู่อย่างหนึ่งก็คือหน้าของเขาสั้นแล้วก็ข้อหางเล็กนะครับถ้าสังเกตดีๆผมก็เลยโอเค ผมก็เลยตัดเรื่องลายออกไปแล้วก็เลือกเอา ปลาตัวนี้นะครับที่ body ค่อนข้างจะดี นะ ก็เลยกลายมาเป็นตัวนี้นะครับ ผมได้มาในราคา 3,500 นะครับผมแต่ว่าราคาที่เขาขายหน้าฟาร์มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาท ไม่รู้ว่าคุยถูกคออะไรกันยังไงนะครับทางแอดมินฟาร์มเขาก็ลดราคาให้นะพิเศษเลย นะครับ ก็ปลาตัวนี้มี cer แท้จากอูเอโนะนะครับผม โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าทำไมผมถึงเลือกปลาตัวนี้เนาะ อันดับแรกเลย ผมดูที่ body เป็นหลักนะครับ body ของปลาตัวนี้เนี่ยข้อหางใหญ่ กะโหลกใหญ่กระดูกสันหลังใหญ่นะครับในอนาคต ปลาตัวนี้จะสามารถรับน้ำหนักตัวได้มากในอนาคตนะครับ พอโตไป ขนาดความยาวสัก 40 50 60 เซนเนี่ยก็จะทรงไม่เสียนะครับ ต่อไปเป็น skin quality นะครับหรือคุณภาพของสีผิว เนาะ สังเกตนะครับว่าปลาตัวนี้เนี่ยสีแดงของปลาตัวนี้ มีความหนาของสีแดงนะครับ เนี่ยฮะถ้าเกิดเรายกขึ้นมาจากน้ำเราจะเห็นว่าสีแดงเนี่ยจะหนาแล้วก็ฉ่ำมากๆนะครับ คีว่าซาชิเนี่ยก็คม นะ คีว่าซาชิคมนะครับ ส่วนเรื่อง pattern ตัวนี้ ก็เป็นปลาโชว่าที่ ต้องเลี้ยงรอดำนะครับผม pattern สีแดงที่วางไว้ก็จะมี วางไว้ที่บริเวณไหล่แล้วก็แต้มๆบริเวณแถวกลางตัวนะครับ แล้วก็จะมีสีดำนะครับเดี๋ยวเลี้ยงโตไปเนี่ยสีดำจะขึ้นมารับนะครับที่หางเนาะเนี่ยมีวางสีดำไว้ที่ข้อหางนะครับโตไปเดี๋ยวสีดำจะมารับ เนาะนี่นะฮะผมจะยกขึ้นให้ดูว่า สีดำของเขาเนี่ย มี เดี๋ยวพอเขาโตไปนะครับสีดำของเขาเนี่ยจะเลื้อยขึ้นมาจากหน้าฝั่งนี้นะเนี่ยฝั่งที่เป็นดำๆตรงนี้นะครับ เนี่ยจะเลื้อยขึ้นมาแล้วก็เนี่ยเขาวาง mark เป็นแยกตรงนี้ไว้นะครับ นี่นะฮะสังเกตดีๆนะ เขาจะวางสีดำเป็น mark ไว้ตรงบริเวณหัวตรงนี้เดี๋ยวพอสีดำเลื้อยขึ้นมาปุ๊บก็จะแยกออกมาเป็นตัว Y ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ลามมาลงตรงนี้ เดี๋ยวก็จะเลื้อยมารับที่ข้อหางนะครับผม ตัวนี้ body ดี คุณภาพผิวดี pattern ก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับ เลี้ยงรอดำ เดี๋ยวดำก็จะขึ้นมารับที่หางก็จะสมบูรณ์กว่านี้นะครับผม ขนาดของปลาก็อยู่ประมาณ 15 เซนติเมตรนะ ประมาณ 15 เซนติเมตรนะครับผม โชว่าจากอูเอโนะนะครับ ก็โอเคนะ สำหรับปลานอกตัวนี้ เดี๋ยวปลาตัวนี้นะครับ ผมจะเอาไปลงในบ่อใหม่ที่ผมทำนะ มันก็จะขุนนะครับ เดี๋ยวก็รอติดตามกันนะครับ ว่าพัฒนาการของตัวนี้จะเป็นยังไง ตอนนี้คือเขายังเด็กนะครับ สีดำก็เลยขึ้นแบบว่ายังไม่ชัดหรือแบบ เป็นขมุกขมัวเป็นฝุ่นๆเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเขาโตไปสีดำเขาเข้มกว่านี้ ผมเชื่อว่าปลาตัวนี้ จะสวยในอนาคตนะครับ ก็รอติดตามกันนะว่าน้องตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับผม อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นการ unbox ปลาประมูลนะครับ ที่ผมประมูลได้เป็นปลาชุดโปรเคลียร์บอกนะครับ ก็ไป รอดูกันได้เนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม